ตัวนี้ราคาที่ผมซื้อมาจากร้านดูโฮมนะครับอยู่ที่ 1,775 บาทนะครับจากดูโฮมเป็นเครื่องขัด Random Orbital Sander กำลัง 300 วัตต์จากแบรนด์ Stanley นะครับ Random ก็คือสุ่มนะครับทางนู้นทางนี้ทางนั้นทางขยับไปเรื่อยๆสุ่มๆไป Orbital คือการเคลื่อนที่แบบโคจรก็คือแบบหมุนเหมือนวงโคจร Sander ก็คือเครื่องขัดกระดาษทราย ถ้าแปลเป็นไทยคือเครื่องขัดแบบสุ่มแบบโคจร นะครับนั่นเองเนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ชื่อรุ่นคือ SS30 นะครับ SS30 ซึ่งผมได้รีวิวรุ่น SS24 ไปแล้ว อันนั้นเป็นเหลี่ยมเล็กสั่นดูดฝุ่น ตัวนี้จะเป็นกลมสั่นโคจรดูดฝุ่น ปรับรอบได้อีกนะครับ 1,775 บาทนะครับ ถูกกว่าคู่แข่งอย่าง Bosch อย่าง Makita ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถูกกว่า Milwaukee หลายขุมเลย ถูกกว่า Phase 2 อีกนะครับ ก็ไม่รู้ดีไหมถูกแล้วดีไหมไม่รู้นะครับอันนี้เดี๋ยวเพื่อนผมจะใช้งานต่อนะครับ SS30 ขัดกลมดูดฝุ่นได้ปรับรอบได้อีกนะครับ ไม่ถึง 2,000 อ่ะ ถูกมาก ประกัน 2 ปีมีระบบดูดฝุ่น มีหนามเตยสำหรับติดใช้ขนาด 125 มม. นะครับ ถ้าเป็นเซนคือ 12.5 เซน ถ้าเป็นนิ้วคือ 5 นิ้วนะครับ ก็เป็นไซส์มาตรฐานที่มีกับเครื่องขัดเยอะแยะเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็รอบการขยับสั่นอยู่ที่ 13,000 รอบต่อนาทีนะครับ คูณ 2 เข้าไปก็เป็น 26,000 รอบต่อนาที 13,000เนี่ยก็คือสั่นแบบเครื่องเปล่าไม่ได้กดลงบนผิววัสดุนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการขยับเคลื่อนที่มันจะเป็นไปกลับนับ 1 มันก็จะเป็น 13,000 แต่ถ้าเกิดนับไปกลับไปกลับไปกลับอย่างนี้ก็จะคูณ 2 เข้าไปก็เป็น 26,000 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่ ช่างไม้นะครับจำเป็นจะต้องใช้มากๆเลย ก็คือขัด finishing อ่ะอาจจะเป็นการขัดเกือบจะสุดขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจะขัดมือนั่นเองเนาะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจวิธีขัดไม้หรือว่าขัดวัสดุผิดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการตัดกระดาษทราย วิธีการจับกระดาษทรายนะครับ รวมถึงวิธีการลงน้ำหนักด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้ฟัง อันนี้เป็นกระดาษทรายเขาแถมมาให้นะครับ เจาะรูมาสำหรับดูดฝุ่นแล้วก็เป็น P80 นะครับ กระดาษทรายสีแดงแบบนี้ มีรูสำหรับดูดฝุ่นมาด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องเองเขาก็จะมีรูสำหรับดูดฝุ่นเหมือนกันนะครับ เจาะมาเรียบร้อยพร้อมกับฮาร์ดแวร์ ด้านนี้จะเป็นหนามเตย แป้นเนี้ยถ้าเกิดมันสึกสมมุติใช้งานไปแล้วมันฉีก ชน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 ฉีกแตก เปื่อยหนามเตยหมดก็ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ของ Stanley กับ DeWalt น่าจะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นะครับ จะเป็นจานขัดอย่างเงี้ยนะครับ ขนาด 5 นิ้วหรือว่า 125 มม.นะครับ 12.5 เซนติเมตร ใช้งานก็แค่วางให้ตรงรูแล้วกดลงไปเลยแค่นั้นเลยนะ แต่ผมจะไม่ใส่ให้ดูเนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำหนักเครื่องน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองชั่งดูนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจ ชั่งพร้อมกับไอ้กระเป๋าเก็บฝุ่นนี้เลยเนาะ น้ำหนักเท่าไหร่ ผมเดานะว่าน่าจะประมาณ 1.4 กิโลหรือเปล่า หนักอยู่นะตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีกลไกแบบ orbital ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ ลองชั่งดูเนาะ โอ้ 1.4 จริงๆด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดรวมไอ้กระเป๋านี้ด้วยก็หนักขึ้นไปอีกนะครับ ก็ 1.455 1.460 อะไรประมาณนี้ 1.4 กิโลครับ 1,400 กรัม ก็ถือว่าหนักกว่าไอเหลี่ยมอยู่ประมาณนึงเลยนะครับผมเหลี่ยมเล็กเล็กกันนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์เนี่ยจะประกอบไปด้วยวัสดุ 2 อย่างหลักๆนะครับก็คือที่เป็นสีเหลืองจะเป็นพลาสติก อาจจะเป็น ABS พลาสติกหรือจะเป็น glass fill nylon ผมก็ไม่ทราบนะแต่เป็นพลาสติกแล้วเขาก็จะมีสีดำตรงนี้นะครับแล้ว grip ด้านบนที่เป็นวัสดุ bumper หรือว่าจะเป็น grip นะครับทำด้วยยางสังเคราะห์ถ้าลองดูข้างบนจะเห็นว่ามันจะหุ้มเกือบหมดด้านบนเลยนะหน้าตาก็เหมือนลูกอ๊อดอยู่นะครับเนี่ยลายกันลื่นด้านหลังนะครับรูสกรูสำหรับ service แล้วก็จะเป็นลายกันลื่นพร้อมกับรูระบายความร้อนตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องระบายความร้อนอยู่ทั้งหมดเลยเยอะเลยนะครับยาวมากทั้ง2ฝั่งเลยนะแล้วก็ทำหน้าที่เป็น grip ด้วยนะครับเวลาเราจับ grip เนี่ยเราก็สามารถจะประคองด้วยการจับกันลื่นตรงนี้ได้ด้านบนหัวตรงนี้จะมีตัว switch control นะครับก็จะมีการเปิดกับปิด ด้านบนจะไม่มี mark บอกตรงที่พลาสติกจะบอกตรงที่เป็นยางตรงนี้นะครับ0ก็คือปิดไม่มี1ก็คือสตาร์ทเริ่มนะครับก็เปิดปิดก็กดแค่นี้เลยตัวสวิตช์เนี่ยไม่มีการขยับให้เห็นภายนอกนะครับจะเป็นยางใสๆหุ้มให้เห็นแบบนี้นะครับแต่ตัวสวิตช์เนี่ยมันจะ กดผมว่าค่อนข้างที่จะ หนืดๆหน่อยนะกดยากนิดนึงนะครับกดเป็นนานๆสวิตช์ทะลุแน่นอนถ้าใช้งานบ่อยๆเป็นธรรมดานะครับสวิตช์ทะลุ ตัวยางครอบเนี่ยเขาครอบมาเพื่อป้องกันความชื้นแล้วก็ฝุ่นจากการขัดนะอย่างเช่นขัดไม้ขัดปูนปูนนี่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าขัดไม้เนี่ยไม้มันจะเข้าไปติดอยู่ข้างในนะครับทำให้สวิตช์เนี่ยเกิดการติดขัดได้ซึ่ง เป็นทุกยี่ห้อนะครับเป็นทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยถ้าใช้ไปนานๆมันทะลุมันขาดมันก็จะติดขัดก็ต้องหมั่นดูแลความสะอาดแล้วก็ service มันหน่อยนะครับใช้พวกแปรงสีฟันเก่าๆปัดออกมาหรือว่าจะใช้ลมแรงๆเป่าออกมาก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลยหรือว่าอาจจะหล่อลื่นน้ำมันที่แห้งๆหน่อยก็ได้ ส่วนของ grip เนี่ยเป็น grip ที่เต็มด้านบนทั้งหมดนะครับแล้วบริเวณท้ายเครื่องฝั่งด้านซ้ายนะครับเมื่อหันเครื่องไปข้างหน้าจะอยู่ซ้ายตรงท้ายเครื่องตรงนี้จะเป็นปุ่ม dial หรือว่าเป็นวงล้อสำหรับปรับ speed นะครับรอบการสั่นนั่นเองคือ1ก็คือต่ำที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เราสามารถจะดัน dial ไปที่2 3 4 5นะครับแล้วก็ max ก็คือ6มันจะมีเสียงแก๊กด้วยนะครับเมื่อดันมาถึง max เนี่ย ก็ให้เรารู้ว่าเนี่ยสุดแล้วนะแล้วดันกลับก็1นะครับตัวนี้ก็ปรับรอบได้สำหรับงานบางชนิดบางประเภทที่ไม่ต้องสั่นจัดๆก็ได้นะเอาแค่ลูบๆพออะไรประมาณนี้ท้ายสายไฟเนี่ยมีตัวประคองสายป้องกันสายไฟหักข้างในซึ่งเป็นปัญหากับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากๆเลยนะโดยเฉพาะเครื่องมือช่างที่มีสายเนี่ยสายหักในเครื่องมือก็ใช้งานไม่ได้นะครับส่วนตัวสายเป็นสายกลมนะครับปลั๊กกลมคู่แล้วก็ตัวสายเองเนี่ยเป็นสายที่มีความยาวประมาณ 1.5 เมตรเมตรครึ่งเมตร2เมตรครึ่งประมาณนี้ถือว่ายาวแล้วนะครับแต่ผมเคยเจอ Devol รุ่นหนึ่งเป็นสันเหลี่ยมรุ่นเก่ามากแล้วนะครับเมตร8อ่ะโคตรยาวสายนะครับถ้าผมชอบมากเลย ตัว body เครื่องจะมีสัญลักษณ์ Stanley ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาเป็นเครือเดียวกันกับ DeWalt นะ บริษัทแม่คือ Black & Decker นะครับ อยู่ด้วยกันเลยกับ DeWalt นะ แต่ว่า Stanley เขาก็ราคาถูกกว่า แล้วก็งานไม่ได้ดีเท่ากับ DeWalt นะครับ DeWalt จะเหลืองอีกแบบหนึ่ง เหลืองแบบติดส้มๆนิดนึง อันนี้เป็นเหลืองอ่อยๆเลย ส่วนด้านข้างเครื่องตรงนี้นะครับ จะมีสเปคบอกอยู่ว่าเป็นรุ่นคือ S30 Random Orbital Sander นะครับ Random Orbital Sander ขัดสุ่มแบบโคจรนะครับผม ก็เป็น Type B101 220-240 โวลต์นะครับ 50-60 Hz ใบขัดไม่ใช่สิ ไอ้แป้นรองรับอยู่ที่ 125 มม. นะครับ แล้วก็กำลังกินพลังงานอยู่ที่ 300 วัตต์ อัตราการสั่นอยู่ที่ 0 ถึง 13,000 รอบต่อนาทีนะครับ 0 ก็คือไม่สั่นเลยนะ แล้วเปิดก็คือไล่ speed ขึ้นไป ทำในประเทศจีนโดยบริษัท Black & Decker USA นะครับ Eastern Jopa อะไรไม่รู้นะของเขานี่เป็น serial number อยู่ฝั่งนี้ ส่วนฐานจะมีรูระบายความร้อนและก็รูระบายฝุ่นอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าเครื่องก็จะมีสกรูยึดแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลย แล้วเขาก็จะบอกว่าอันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลังนะครับ ดูดฝุ่นออกทางด้านนี้นะครับ โดยท่อดูดจะเป็นทรงกลมนะครับ ใช้กับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเป็นกระเป๋าหรือกระเป๋าเก็บนะครับ ใส่เข้าไปแล้วบิดลงแบบนี้ มันก็จะล็อกนะครับ ซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็นถุงผ้าดึงออกไปเททิ้งได้นะครับ มี Stanley ออกมาเป็นถุงผ้าบางหน่อยนะครับ ถ้าของ DeWalt จะหนากว่านี้ แล้วก็ไอตัวก้าน 4 อันเนี้ยมันจะเป็นตัวประคองไม่ให้ถุงผ้ามันแฟบลงนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะต่อเข้ากับท่อดูดฝุ่นจากเครื่องดูดฝุ่นของ Stanley หรือ DeWalt เอง ผมไม่แน่ใจว่า Stanley เนี่ยกับ DeWalt มันใช้เครื่องดูดฝุ่นท่อไซส์เท่ากันหรือเกลียวเหมือนกันไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Stanley เองดูดได้แน่นอน หรือว่าจะเป็นการ modify ก็ได้นะครับ ซึ่งบางคนเขาก็ใช้กระเป๋าดูด เพราะว่าเขาต้องการเอาขี้เลื่อยไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นไปโป๊อุดรอยแตกของไม้ หรือว่าจะไปทำอย่างอื่นนะครับ แล้วแต่ เพราะว่าสีของขี้เลื่อยมันสีเดียวกับไม้ไง ถ้าผสมกาวโป๊มันก็สนิทเนียนกว่านะครับ หรือว่าจะต่อดูดฝุ่นทิ้งเลยก็ได้แล้วแต่ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ให้ฝุ่นออกมาเลยก็แล้วแต่นะครับ ส่วนของแป้นขัดจะเป็นหนามเตยที่เจาะรูไว้แล้วนะครับ โดยจะมีรูทั้งหมด 8 รูไหม 2 4 6 8 8 รูนะครับ เป็นรูที่ใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะดูดฝุ่นเข้าไปข้างในแล้วก็ระบายออกทางด้านท้ายได้ดีมากๆนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของเครื่องนะครับ กริปจับถนัดดีอ้วนๆนะ แต่ตรงนี้ก็จะแบนๆ ไม่มีลายกันลื่นอะไร เดี๋ยวเราลองเสียบแล้วลอง operate เครื่องดูนะครับ โดย operate เครื่องเปล่านะ ว่ามันดังแค่ไหนนะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมลองเช็คสวิตช์ก่อนเป็น0ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวลองเสียบสวิตช์ดูสักครู่ครับ โอเคนะครับ เสียบสวิตช์แล้ว เครื่องขัดแบบ orbital เนี่ยมันจะเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ เหมือนกับเราอย่างเงี้ยหมุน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 มันจะไม่ได้สั่นขึ้นลงอย่างนี้นะ มันจะหมุนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ลักษณะการใช้งานของเครื่อง Orbital Sander จะเป็นไซส์ไหนก็ตามนะครับ มันจะเป็นการขัดพื้นผิวราบ จะเป็นหน้าโต๊ะ จะเป็นพื้นเป็นอะไรก็ตามนะครับ ไม่เหมาะกับการขัดหงายหรือการขัดแนวตั้งนะครับ ขัดได้ไหมได้ แต่ดีไหมไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะมันไม่ใช่เครื่องขัดแนวตั้ง มันเป็นขัด surface หน้าโต๊ะนะครับ แล้วส่วนมากจะเป็นขัด finishing หลังจากขัดสั่นเหลี่ยมมาแล้ว แล้วมาเป็น orbital หลังจากนี้จะเป็นขัดมือแล้วนะครับ ซึ่งงานช่างไม้ก็จำเป็นต้องใช้อ่ะเราลองมาเปิดเครื่องดูนะ กดสวิตช์ไปที่ 1 นะครับ มันก็จะหมุนอย่างนี้ หมุนด้วยแล้วก็โยกด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ลมออกมาแรงมากเลยด้านข้าง นี่คือความเร็วระดับที่ 1นี่นะครับ พอปิดปุ๊บมันก็จะ เนี่ยมันจะสั่นด้วยแล้วมันจะหมุนไปด้วยแล้วมันจะสั่นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการทำงานของมันนะครับ มันจะทำงานอย่างนี้ จะต่างกับเหลี่ยมสั่นมันจะสั่นขึ้นลงแบบนี้นะครับ มันจะไม่หมุน มันจะไม่หมุนตัวมันอ่ะ มันจะอย่างเงี้ยอยู่กับที่ แต่อันเนี้ยอย่างนี้ด้วยแล้วหมุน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 ไปด้วยโคจรไปด้วยนะครับทำให้ track ของการขัดหรือว่าผิวที่ออกมา finishing ที่ออกมา มันจะต่างกับแบบสั่นเหลี่ยมทั้งแบบเล็กและแบบใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับมันจะนัวๆกว่านะครับ ใช้งานคนละอย่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเน้นการขัดแบบ กระจายทั่วๆ โดยเฉพาะนะครับ นี่ก็เป็น Stanley S30 นะครับ ขัดกลมแบบออบิทโคจร มีดูดฝุ่นปรับรอบได้นะครับ ถ้าเป็นของ d e v o l นี่รู้สึก 3,000 กว่าบาทหรือ 2,000 กว่าบาท ไม่รู้ที่มีสายนะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว แบบไร้สายนี่แพงกว่าอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันอนาคตจะมีรุ่นไหนอะไรยังไงมานะครับ นี่คือวันที่ 31 มีนาคม 2025 นะครับ ลองดูว่าอีกกี่เดือนสภาพมันจะเป็นยังไง เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดี ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Power 2 แล้วก็ d e v o l Stanley นะครับ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.